ดาวเกตุส่งเสริมศักดิ์สิทธิ์ช่วงครึ่งปีหลัง 2567 สำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก รหัสดาว 78 สวัสดีครับ ครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแหมเรื่องงานเรื่องเงินนี่ผมบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะครับไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงจริงๆนะครับเพราะว่าจังหวะที่ดาวเกตุเข้ามาในจังหวะแรกเนี่ยกระตุ้นที่ภพการเงินเลยนะครับตอนนี้กระตุ้นแล้วด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยบอกได้เลยว่ามีแนวโน้มไปทางเดินหน้านะครับนะแล้วอะไรต่างๆที่เป็นผลพวงมาจากสิ่งที่เราได้ลงทุนลงแรงนะครับทำไปแล้วนะครับการคิดการอ่านอะไรที่เป็นเรื่องล่วงหน้าไปแล้วหรือบางเรื่องนี่ทำไปจนลืมไปแล้วอันนี้จะย้อนกลับมาส่งผลนะครับย้อนกลับมาส่งผลเพราะว่าบางเรื่องนะครับดีลบางดีลเนี่ยโอ้โหคุยกันจนลืมไปแล้วนะครับนะตอนนี้เราโอ้โหยัดกลับมานะฮะคุยกันพูดกันนะครับจะตกลงละนะเซ็นสัญญานะครับเรื่องอะไรต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมันช่างเที่ยงตรงนะครับมันช่างเที่ยงตรงเพราะว่าอย่างว่าแหละครับการงานเป็นดาวอาทิตย์ <laughs> เดินไม่เคยช้านะครับเดินไม่เคยเร็วเดินเที่ยงตรงเสมอนะครับรักษาเวลาจริงๆนะครับทุกอย่างมาตามนัดนะครับไม่มีผิดพลาดไม่มีเปลี่ยนแปลงโอ้ยผมอยากให้เรื่องดีๆมันเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกๆเรื่องเลยครับแต่นะครับมันทุกเรื่องในโลกนี้มันก็ต้องมีแต่นะครับนะก็จังหวะถัดมาเนี่ยนะครับก็เรียกได้ว่าดาวเกตุก็ต้องมาทับที่ลัคนานะครับกระตุ้นมาที่ตัวของท่านเองนะครับที่ตัวของท่านเองแล้วก็อย่างว่าแหละครับเกตเนี่ยนะฮะเขาก็ ส่งผลต่อตัวท่านเป็นอย่างมากนะครับชาวราศีธาตุน้ำนะครับอะไรมาสัมผัสหน่อยนี่เป็นไม่ได้นะครับความรู้สึกไวมากชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่มีพื้นฐานความคิดความอ่านละเอียดอ่อน นะฮะโอ้โหเรียกได้ว่าแตะไม่ได้เลยมาแตะแล้วมันรู้สึกมันจืดเลยทีเดียวนะครับยิ่งเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตรงนี้ด้วยเล็งไปฝั่งตรงข้ามครับพบความรักนะครับซึ่งที่พบความรักเนี่ย มันก็มีดาวมฤตยูอยู่แล้วดาวมฤตยูยังต้องอยู่ตรงนี้ไปอีก5 ปีดังนั้นเนี่ยเรื่องความรักเนี่ยฮะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็เรียกได้ว่า มันจะ บอกยังไงดีล่ะไม่ใช่ไม่มีนะไม่ใช่คนไร้รักนะแต่การมีรักเนี่ยอาจก็จะเรียกได้ว่าไม่ค่อยถูกใจหรือไม่ค่อยสมใจนะฮะบางครั้งคนที่อิงแอบแนบชิดอาจจะไม่ใช่คนที่อยากจะให้เรามาสนิท กับตัวเราก็มี นะฮะก็เป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับคือความรักมันจะดูแบบแปลกๆงงๆนะครับเพราะว่าการที่ดาวมฤตยูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยตรงนี้เนี่ยนะฮะมันจะทำให้เรื่องความรักเนี่ยมันดูหักเหมันดูพลิกผันยังไงก็ไม่รู้แต่ไม่ถามว่าขาดไหมไม่ขาดแต่ถามว่าถูกใจไหมอันนี้ก็ตอบยากเหมือนกันนะครับเพราะว่าไอการที่เราจะพึงอกพึงใจกับสิ่งที่มันมีเนี่ยกับสิ่งที่มันเป็นเนี่ยบางทีมัน ตอบยากอ่ะแต่ละคนมันมีไม่เหมือนกันมันมีเหตุปัจจัยไม่เหมือนกันสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยก็จะอยู่ในสถานการณ์ประมาณนี้ก็คือเรียกว่ามีแต่ถามว่าถูกใจที่สุดไหมไม่นะฮะ ไอ้ที่ถูกใจมันจะมีได้ไหม มันก็ตอบได้ยากว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าการตัดสินใจในโลกนี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่ที่เราคนเดียวนะฮะมันอยู่ที่กรรมที่เกี่ยวเนื่องกันทั้งหมดเลยนะยิ่งดาวเกตนะฮะโอ้โหย้อนกลับมานี่เรื่องเก่าๆเรื่องความรำพึงรำพันเรื่องโอ้ฉันและเธออันนี้เยอะอันนี้เยอะในขณะที่ตัวเองก็ยังต้อง ทำงานต่อเนื่องไปเพราะว่างานรับมาแล้วอ่ะอย่าลืมนะมันกระตุ้นพบการเงินก่อนนะเงินดีงานมานะครับงานทำนะฮะแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยโอ้ในใจก็ถวิลหากับเรื่องราวเหล่านี้เนี่ยมันก็พอสมควรทีเดียวนะครับ และที่จังหวะสุดท้ายนี่โหอันนี้ เรียกได้ว่าค่อนข้างเด็ดเพราะว่าดาว ก็ ดาวเกตุก็จะเข้าภพวินาศนะครับดังนั้นเนี่ยแล้วภพวินาศเนี่ยนะฮะเจ้าเรือนภพวินาศเนี่ยก็คือดาวศุกร์นะครับเป็น ดาวเรือนเจ้าเรือนเดียวกับเจ้าเรือนภพความรักเลยนะทั้งนั้นเนี่ยผมบอกได้เลยว่า ไอ้เรื่องที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ความรักเนี่ยมันจะมีเรื่องราวอะไรบางอย่างที่อาจจะพลิกผันอาจจะทำให้ตัวเองเนี่ยเกิดความรู้สึกที่ เขาเรียกว่าไงอะคือหมายถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงก็แล้วกันเอาอย่างนี้เปลี่ยนแปลงในแบบที่ไม่คาดฝันนะครับดังนั้นเนี่ย ก็ต้องอาศัยการจัดแจง จัดการสับหลีกนะให้ดีนะครับก็มันก็จะสามารถที่จะเรียกได้ว่า มีทุกอย่างนะอยู่บนโลกใบนี้ได้นะครับแต่ว่าจะให้มันทุกอย่างในบนโลกใบนี้เนี่ยมันชัดเจนเป็นเหมือนอย่างที่ตัวเราต้องการเลยเนี่ยบางทีมันก็เป็นไม่ได้นะครับเราเอาเท่าที่ได้ดีกว่านะครับการถ้าที่เราเอาเท่าที่ได้แล้วเราสบายใจเนี่ยแค่นั้นก็พอมันบางทีในโลกนี้ความสมบูรณ์พร้อมเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เรียกได้ว่า หาได้ง่ายนะครับแต่ไม่ว่าอย่างไรเราก็มีมันแค่นี้ผมว่ามันก็ดีนะ แค่นี้เราก็คงจะสบายใจกว่างานเงินดีครับแค่ปรับอกปรับใจรับเรื่องราวต่างๆให้ได้เท่านั้นเอง